สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง มายามกับดักคือเก่าครับพี่น้องตอนเช้า อากาศก็ครึมๆครับลมแรงมาก ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ว่าสิหมานบ่ บรรยากาศหนองครับนี่ครับ ด้านหลังครับโอ้พี่น้องเช้านี้มายามอันนี้คือเก่าเด้อครับ นี่ ได้ปลาสูตรครับพี่น้อง ปลาสูตรปลาสูตร นี่สุดยอดหลังแรกครับหลังถัดไปครับ ปลาสิหมานบ่ครับถ้าเบิ่งได้อครับ ลุ้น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 บ่เกลียเสือกก่อนนะ พี่น้องโอ้ มีครับมีครับมีครับ นี่ เห็นครับพี่น้อง ปลาบูคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวไปลุ้นกันที่บ้านครับ หลังที่สามครับพี่น้อง มาลุ้นกันเด้อครับ ว่าสิมานบ่ บรรยากาศครับพี่น้องก็เป็น เป็นหนอง เป็นบึงเป็นสระหน่อยครับ ใหญ่พอสมควรอยู่ครับพี่น้อง นี่เป็นสระ ไก่หมู่บ้านครับ ลุ้นลุ้นครับพี่น้อง โอ้หลังนี่จะเป็นปลา เป็นปลาซิวสมากกว่าครับ ครับพี่น้อง เก็บครับหลังที่สี่ครับพี่น้อง ลุ้นกัน เป็นไดเนาะ บรรยากาศก็ร่มร่มครับพี่น้อง ลุ้นลุ้นโอ้โหหนักอึ้งตึง มี โอ้โห มีไอ้ลายเอ้ยข่อยบ่เอานำเลย เฮ้ย เฮ้ยครับผมหลังที่ห้าครับพี่น้อง นี่ ผูกเสือกเห็นแล้วบ่ นี่มังคาจ้ะนะ ฮะ คือจมบ่ ปลา ปลานั่นละ ลุ้นครับพี่น้อง ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้เต็มอาญะ อาญะพี่น้องอา อาญะพี่น้อง บ่ ครับพี่น้อง ไซใหญ่
ปลาพี่อ้าย
นี่ครับ นี่มาเบิ่งผลงานร่วมพี่น้องหมานอยู่หมานอยู่ เสร็จแล้ว ประเดิมหลังแรก มาสามครับ สายบู สายบูต้องมา กุ้งนิดหน่อย นี่ จีสาน้ำกุ้งเลย ไปกัน สองอันนี้มาหนึ่ง นี่มาสามครับ กุ้งติดอยู่นี่ก็หลายเลย
กรรไกรน้อยๆที่เห็นอยู่อั่น อยู่โต๊ะนั่น
อันนี้มาจากกุ้งครับ หัว อันนี้มาหนึ่งครับ แต่ไซส์ใหญ่ครับ ปลาบูหลายมันก็เลยบ่ค่อยมีกุ้ง บ่มีปลาน้อย โอ้ยยุงกันปัน อิหยังเฮ้ย หลังนี้มี คืออยู่ครับนี่ โอ้ย สู้โอ้โหสุดยอดครับหลังนี้ ปลาซิวเยอะมาก อืม
ไปแม่ ป้าล้างหน้าอยู่นั่น
โอ้ยมันยังยังยังวะ นั่นนี่ครับ หลายครับนี่ สุดยอดเลย เขาสามตัวสี่ตัวแต่ ใส่ใหญ่ๆ อืมใส่นี่ใส่ นี่เลยเด้อนี่ อืม คือออกบ่ได้ละบัดนี้ บ่อวยหัว ไป โอ้มานี่สามครับ ยอด ไป ทางนี้ปลาซิวครับพี่น้อง ปลาซิวล้วนๆ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง นี่ สุดยอดมีปลาไซส์ใหญ่ด้วยครับ นี่ครับ ปลาสูตรครับปลาสูตร สำแขนเลยครับ สุดยอดหลังแรกเลย
คือว่าผูกชกมวยตัวนี้ ผูกมวยนี่
เอามาให้เราเบิ่งในกล่องกันเพื่อน เอามา ก็มัน นี่ครับพี่น้องผลประกอบการ โอ้ สุดใส่ไง พี่ครับพี่น้องหลายขนาดครับ พี่ครับ